สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการบันทึกหน้าจอของ iPhone นะจ๊ะ อ่า iOS นะ อันดับแรกก็คือบางทีอ่ะเราอยากจะบันทึกหน้าจอใน YouTube หรือว่าใน ไลน์ หรือว่าใน Facebook ต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะบันทึกได้หรือเปล่าทั้งภาพและเสียงนะ สามารถบันทึกได้นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรามาที่การตั้งค่า การตั้งค่าเลื่อนลงมาไปที่ศูนย์ควบคุมนะครับ โดยหน้าศูนย์ควบคุมเนี่ยจะเห็นว่ามีสองบรรทัด บรรทัดข้างบนเนี่ยเป็นการดึงตัวข้อมูลต่างๆให้มาโชว์ ส่วนบรรทัดข้างล่างเป็นตัวที่เก็บซ่อนไว้นะ อย่างอันเนี้ยแอดเนี่ยดึงขึ้นมา ถ้าต้องการบันทึกข้อมูลของหน้ากล้องเนี่ยจะไปอยู่เหนือส่วนของหน้าตัวการบันทึกหน้าจออันนี้ แต่ถ้าหากเรากดลบเนี่ยก็คือเอาออก มันก็จะมาอยู่ข้างล่าง นี่เห็นไหมการบันทึกหน้าจอ แต่ถ้าหากเรากดบวกข้างหน้าปุ๊บ มันก็จะเลื่อนขึ้นมาข้างบน เป็นบันทึกหน้าจอ อันเนี้ยถือว่าเสร็จแล้วนะ เป็นการที่ตั้งค่าการบันทึกหน้าจอ ให้เรากดออกไปจากหน้าจอตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเราจะบันทึกหน้าจอนะ ให้เรากดเลื่อนลงมา เห็นไหม ตรงข้างข้างล่างเนี่ย ที่กดปุ่มข้างล่างที่อยู่ข้างๆเนี้ย อันนี้คือบันทึกหน้าจออยู่นะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมา อันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว เราก็กดแช่ไว้ มันก็จะมีโชว์สอบถามว่าต้องการที่จะบันทึกบันทึกหน้าจออย่างเดียว พร้อมด้วยเสียงของเราด้วยหรือเปล่า บางทีถ้าบันทึกหน้าจอมันไม่มีเสียงเราก็ต้องมากดแช่ไว้ มันก็จะมีคำว่าไมโครโฟนเปิดหรือเปล่า ถ้าไมโครโฟนเปิดเนี่ยมันจะเป็นสีแดง แต่ถ้าหากไมโครโฟนปิดเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงิน มันจะไม่ได้เป็นสีแดงขึ้นมา มันจะบอกว่าไมโครโฟนปิด อันนี้คือเปิดก็คือใช้ไมโครโฟนด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการบันทึกหน้าจออยู่ณขนาดนี้ เราก็สามารถที่จะบันทึกต่างๆ ทั้งแอปพลิเคชัน YouTube หรือว่าอะไรเพื่อเก็บไว้ในมือถือเราได้เลยนะจ๊ะ แค่นี้เองไม่ยากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กับช่องกระแป๋งไทยแลนด์นะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกระแป๋งไทยแลนด์ด้วยนะจ๊ะ